เวลาที่นึกคำพูดขึ้นมาในใจเป็นภาษาไทย แต่นึกไม่ออกว่าจะพูดออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอย่างไร สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องภาษาญี่ปุ่นที่ไม่ได้แปลตรงตัวค่ะ อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะนึกคำพูดขึ้นมาเป็นภาษาไทยในใจแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพียงแค่บทสนทนาง่ายๆ สถานการณ์ง่ายๆ แต่ว่ารู้สึกว่านึกคำพูดออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ออกค่ะ ที่พูดไม่ออกแล้วก็หาคำพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่เจอเนี่ย อาจจะเพราะว่าคำคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ ก็เลยทำให้นึกไม่ออกว่าในบริบทตรงนั้นเนี่ยจะพูดออกมาว่าอะไร ปัญหานี้อาจจะเป็นเพราะว่านะคะการจดจำคำศัพท์ตั้งแต่แรกเนี่ยเราอาจจะจำคำศัพท์เป็นคำโดยที่ไม่รู้ว่าสามารถเอาไปใช้ในบริบทใดหรือว่าใช้กับรูปประโยคใดๆได้บ้างค่ะ มันเลยอาจจะทำให้เรานึกคำศัพท์เป็นคำๆและพยายามที่จะแปลตรงตัวนะคะ แต่ว่าในหลายๆครั้งในบางบริบทเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะเอาคำมาแปลตรงๆได้ ตัวอย่างเช่นคำว่าไม่มีทาง คำว่าไม่มีทางในภาษาไทย ถ้าลองนึกดูนะคะว่าเวลาเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็จะมีความหมายที่ต่างกันอยู่ ทีนี้การแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นมันก็จะมีการใช้คำที่แตกต่างกันไปตามสถานการณ์เช่นเดียวกันค่ะ มาดูกันที่ข้อที่1ค่ะ ถ้าหากไม่มีทางแบบรู้สึกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะใช้คำว่า ありえない อันที่2ไม่มีทางอื่น มันไม่มีหนทางอื่นแล้ว มันช่วยไม่ได้ しょうがない อันที่3ไม่มีทาง ล้อเล่นน่ะ บ้าน่ะ まさか เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าแต่ละอันเนี่ยจะมีการใช้ในประโยคตัวอย่างและในสถานการณ์ได้อย่างไรบ้าง ありえない เป็นไปไม่ได้ ใช้แสดงความรู้สึกต่อสถานการณ์หรือกับเรื่องนะคะที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นได้ มันเป็นไปไม่ได้ ありえないと思う คิดว่าเป็นไปไม่ได้彼が来ることはありえないเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมา แสดงความรู้สึกต่อเรื่องนั้นนะคะว่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยอะที่เขาจะมา彼แปลว่าเขาคุรุมา彼が来ることはที่เขาจะมาน่ะありえないเป็นไปไม่ได้それはありえないよเรื่องนั้นไม่มีทางเป็นไปได้โซเระหมายถึงสิ่งนั้นเรื่องนั้นนะคะありえないเป็นไปไม่ได้เรื่องนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้ ごめんごめんโทษทีโทษที1時間も遅刻するなんてありえないสายไปตั้ง1ชั่วโมงเป็นไปได้ไง จิจิคังนะคะมีความหมายว่า1ชั่วโมงโมะเป็นคำช่วยใช้แสดงความบอกว่ารู้สึกว่ามันมากนะคะว่าตั้ง1ชั่วโมงอิจิจิกังโมะตั้ง1ชั่วโมงจิโคคุหมายถึงการมาสายจิโคคุสุรุนันเตะนันเตะในประโยคนี้เนี่ยใช้ในการยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะหรือยกตัวอย่างเรื่องที่กำลังพูดอยู่อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างว่าอย่างเรื่องที่จะมาสายตั้ง1ชั่วโมงเนี่ยอาริเอไนมันไม่มีทางเป็นไปได้ในความรู้สึกของผู้พูดนะคะรู้สึกว่าการที่จะสายตั้ง1ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะมันจะเป็นไปได้ยังไงคนเราจะมาสายตั้ง1ชั่วโมง1時間も遅刻するなんてありえないมาสายตั้ง1ชั่วโมงเป็นไปได้ไงอ่ะしょうがないไม่มีทางอื่นช่วยไม่ได้ทำยังไงได้ใช้แสดงความรู้สึกว่ามันไม่มีวิธีทางอื่นนะคะให้เลือกแล้วมันไม่มีทางเลือกที่จะทำอะไรได้แล้วมันแสดงความรู้สึกสิ้นหวังนะคะแต่ว่ามันเป็นการแสดงความรู้สึกแบบที่ยอมรับความเป็นจริงค่ะยอมรับความเป็นจริงว่ามันช่วยไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ตัวอย่างเช่น電車に乗り遅れちゃったよขึ้นรถไฟไม่ทันซะแล้วล่ะしょうがない次の待つしかないねช่วยไม่ได้ก็ต้องรอขบวนถัดไปแล้วนะしょうがないใช้แสดงความรู้สึกว่ามันไม่มีทางอื่นให้เลือกนะคะก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องรอขบวนถัดไปแล้วนะยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันช่วยไม่ได้อ่ะก็ต้องรอなんでそんなにくしゃみしてるのทำไมถึงจามมากขนาดนั้นน่ะしょうがないよ花粉症なんだよทำไงได้ล่ะก็แพ้เกสรดอกไม้นี่นาしょうがないよจะให้ทำยังไงได้ล่ะ花粉症なんだよก็แพ้เกสรดอกไม้นี่นาまさかไม่มีทางไม่อยากจะเชื่อเป็นไปได้ไงบ้าน่ะまさかใช้แสดงความรู้สึกว่าประหลาดใจกับสิ่งที่ได้ยินนะคะแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ล้อเล่นหรือเปล่าまさか彼が来るとは思わなかったไม่อยากจะเชื่อไม่คิดเลยว่าเขาจะมาまさかไม่อยากจะเชื่อค่ะรู้สึกว่าล้อเล่นหรือเปล่าไม่อยากเชื่อเลย彼が来るとは思わなかったไม่คิดเลยว่าเขาจะมาまさかこんなに早くお店が閉まると思っていなかったเป็นไปได้ไงไม่คิดเลยว่าร้านจะปิดเร็วขนาดนี้まさかคือรู้สึกตกใจนะคะว่ามาถึงแล้วเฮ้ยร้านปิดまさかเป็นไปได้ไงอ่ะこんなに早くお店が閉まると思っていなかったこんなにขนาดนี้早くเร็วโอมิเซร้านชิมารุปิด こんなに早くお店が閉まるร้านค้าปิดเร็วขนาดนี้と思っていなかったไม่คิดว่านะคะไม่คิดว่าร้านเนี่ยจะปิดเร็วขนาดนี้まさかあの二人が結婚するなんて思わなかったไม่อยากจะเชื่อเลยไม่คิดว่าสองคนนั้นจะแต่งงานกันまさかไม่อยากจะเชื่อเลยประหลาดใจกับสิ่งที่ได้ยินนะคะว่าสองคนนั้นอาจจะแต่งงานกันあの二人สองคนนั้นค่ะ結婚するแต่งงาน思わなかったไม่คิดว่าสองคนนั้นเนี่ยจะแต่งงานกันまさかありえないบ้าน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกまさかใช้แสดงความรู้สึกว่าประหลาดใจนะคะกับสิ่งที่ได้ยินแล้วก็ต่อด้วยありえないที่มีความหมายว่ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีทางหรอกบ้าน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกまさかありえないนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าในคำคำหนึ่งเนี่ยหรือวลีวลีหนึ่งเวลาจะนำไปใช้เนี่ยก็จะต้องมีการดูบริบทของการนำไปใช้ด้วยค่ะว่าในบริบทต่างๆในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการเอาเลือกคำไปใช้ได้อย่างไรอย่างเช่นแค่คำว่าไม่มีทางอ่ะเวลาเรานึกคำพูดเป็นภาษาไทยขึ้นมานะคะก็ต้องพยายามเข้าใจไปด้วยว่าไอ้คำว่าไม่มีทางที่เรานึกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไม่มีทางแบบไหนไม่มีทางเป็นไปได้เรารู้สึกว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อาริเอไนหรือว่าไม่มีทางหมายถึงว่ามันไม่มีทางอื่นแล้วอ่ะมันช่วยไม่ได้แล้วしょうがないหรือว่าไม่มีทางล้อเล่นหรือเปล่าบ้าน่ะเรารู้สึกว่าประหลาดใจนะคะเรารู้สึกประหลาดใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ยินเลยมาซากะก็จะมีการใช้ที่แตกต่างกันไปตามบริบทตามสถานการณ์นะคะอาริเอไนไม่มีทางเป็นไปได้しょうがないไม่มีทางอื่นช่วยไม่ได้มาซากะไม่มีทางอ่ะไม่อยากจะเชื่อเป็นไปได้ไง